อยากจะแนะนำร้านนี้มากๆเลยค่ะ ใครอยู่เชียงรายต้องมาร้านนี้เลย ก็คือร้านกั่วเถียวหอมกรุ่นเขาจะเปิด 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะทุกคน ร้านเนี้ยอยู่แถวศรีทรายมูลเชียงราย คือเคยมาครั้งแรกเนาะเห็นเขารีวิวนี่แหละก็เลยมา คือเมนูเขาเยอะมากๆ กิฟจะชอบร้านที่มีทั้งกาแฟเนาะแนวคาเฟ่แล้วก็มีข้าวมีแบบอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ซึ่งร้านนี้เขามีครบเลย มีทั้งกาแฟที่แบบหลายเมนูมากๆ น่ากิน แต่ว่าอร่อยด้วยนะคะ ไม่ได้ดีเฉพาะหน้าตาอย่างเดียวอย่างตัวเนี้ยกิฟจำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันชื่อว่าอะไรค่ะ แต่ว่ามันเป็นกาแฟที่มีเนยถั่วคือมันจะนัวมากๆ แล้วคือหลอดเขาอะก็น่ารักเนาะ วันนี้มากับพี่มังกรนะคะ บรรยากาศในร้านเขาก็จะประมาณนี้เลย คือมันจะไม่ใช่เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปอะมันเหมือนร้านคาเฟ่ แต่มันก็คือเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคนสำหรับร้านนี้ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีกาแฟ มีข้าวแล้วก็มีของทานเล่นเยอะมากๆ คือชอบอะชอบบรรยากาศแบบนี้สุดๆไปเลยนะคะ คือแบบร้านกำลังพอดีไม่ได้เล็กเกินไป ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วเขาก็มีปลาคาร์ฟข้างหลังร้านด้วยนะ น่ารักมากๆ ถ้าพาน้องมาวินมาก็คือจะชอบไปดูปลาหลังร้านนะคะ นี่มาแล้วที่บอกว่าของกินเขาเนาะก๋วยเตี๋ยวคือน่ากินแล้วก็อร่อยมาก อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ แล้วก็เป็นหมูเด้ง หมูเด้งก็คือชิ้นใหญ่มาก คือใหญ่แล้วก็แบบอร่อยจริง เมนูข้าวของเขานะคะ ก็จะมีนี่เลยที่น้องมังกรสั่งมานะคะ จะชอบกินข้าวแบบอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็ของทานเล่นนะคะ อย่างที่กิ๊บบอกคือเยอะมาก แล้วราคาไม่แพงนะคะ มีลูกชิ้น มีไส้กรอกแดงทอดกรอบสุดๆ น้ำจิ้มอร่อยค่ะ ใครอยู่แถวเชียงรายเนาะ หรือว่ามาเที่ยวเชียงรายนะคะ แล้วก็กำลังหาร้านที่มีทั้งกาแฟเครื่องดื่มแล้วข้าวก๋วย